กดติดตามช่อง Shift Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ รถกระบะ และเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัย เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวฉบับเต็มของ Mitsubishi Triton L สองศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบห้า รถกระบะรุ่นใหม่ ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งสปอร์ตและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย Mitsubishi ได้ยกระดับรถกระบะรุ่นนี้ให้เหนือกว่า ที่เคยทั้งความทนทานความสะดวกสบาย และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ ทั้งการทำงานและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ดีไซน์ภายนอกของ Mitsubishi Triton L สองศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบห้า โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ด้วยแนวคิด Dynamic Shield ที่เน้นความแข็งแรงและล้ำสมัยไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวผสานเข้ากับกระจังหน้าได้อย่างลงตัวฝากระโปรงหน้าถูกยกสูงขึ้น ให้ดูทรงพลังด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจน เพิ่มความดุดันส่วนท้ายของรถก็ได้รับการออกแบบใหม่ พร้อมไฟท้ายเลดที่ดูสปอร์ตทันสมัยไททันรุ่นใหม่นี้มีความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นทำให้ขับผ่านเส้นทางขรุขระได้ดียิ่งขึ้น และยังให้ทัศนวิสัย ในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีสีตัวถังและล้อแม็กดีไซน์นำใหม่ให้เลือกหลายแบบตามสไตล์ผู้ใช้ เครื่องยนต์ของ Mitsubishi Triton L สองศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องดีเซลเทอร์ สองจุดสี่ ลิตร ให้แรงบิดสูง และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองได้ดีทั้งบนทางเรียบและทางวิบาก พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นระบบขับเคลื่อน Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี สอง ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ทำให้ควบคุมได้ มั่นใจในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการลากจูงการปีนเขาหรือการขับลุยโคลนไททันใหม่ ยังมีพละกำลังในการบรรทุก และลากจูงเพิ่มขึ้นทำให้เป็นรถกระบะที่แข็งแกร่งที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด ภายในห้องโดยสารของ Triton L สองศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าที่เคยวัสดุภายในถูกเลือกอย่างประณีตเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้ความสบายสูงสุด เหมาะกับการเดินทางไกลแผงคอนโซล ได้รับการอัปเกรด ด้วยหน้าจอแสดงผลดิจิทัล และระบบอินโฟเทนเมนต์ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่ง และระบบกันเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร ทำให้ขับขี่ได้อย่างเงียบสบายระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน และช่องแอร์ด้านหลังช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกเย็นสบายตลอดการเดินทาง ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi Triton L สองศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังระบบเตือนการออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบ ให้แข็งแรงเพิ่มความปลอดภัยและเสถียรภาพในการขับขี่ทั้งบนถนนและนอกถนน สำหรับการขับขี่ไททันใหม่ ให้ความรู้สึกมั่นคง และควบคุมง่าย พวงมาลัยเบาแม่นยำระบบกันสะเทือนดูดซาบแรงสั่นสะเทือนได้ดีไม่ว่าจะขับในเมือง หรือเส้นทางทุรกันดารการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ยอดเยี่ยมทำให้ทุกการเดินทางนุ่มนวลและเงียบสงบ โดยรวมแล้ว Mitsubishi Triton L สองศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบห้า คือรถกระบะที่รวมความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีความสบาย และความปลอดภัยไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่พร้อมลุยงานหนัก และขับสนุกในทุกเส้นทางถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องและคุ้มค่าไททันรุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Shift Review เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์ล่าสุด ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหนที่สุด ใน Mitsubishi Triton L สองศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้